พาไปดูในเรื่องของการส่งเสริม อย่างนี้ดีกว่า พาไปดูในเรื่องของไม่ใช่ส่งเสริมอาชีพสิ
ค่ะ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงภาวะตกงาน หรือว่าบุคคลทั่วไปในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้ว่างงานอยู่
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดภูเก็ตรอบนี้เป็นการจ้างงานในระลอกที่สี่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งก่อนนั้นนั้นรอบที่สามเนี่ยพี่น้องประชาชนได้รับความสนใจมากๆ ก็คือเป็นหนึ่งในโครงการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ตามที่จังหวัดภูเก็ตค่ะได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแจ้งความประสงค์การจ้างงานนะคะในตามโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อเตรียมพร้อมรองรับการท่องเที่ยวและก็พลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยการค่ะพัฒนาโครงการโครงสร้างพื้นฐานและพัฒนาเมืองให้สะอาดน่าอยู่น่าเที่ยวแบบ Green City และ Garden in the City ค่ะโดยการสนับสนุนนะคะรายได้ให้แก่ผู้ถูกเลิกจ้างหรือว่าว่างงานและกลุ่มเปราะบางรวมถึงผู้ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยซึ่งทางเทศบาลนครภูเก็ตก็ได้ดำเนินการโครงการจ้างงานดังกล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วถึงสามครั้งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สี่ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจเข้ามาสมัครกันทุกรอบค่ะทางด้านของนางประนอมตันสกุลหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลนครภูเก็ตเผยว่าทางเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยจะประกาศรายชื่อผู้ที่จะได้รับการจ้างงานในวันที่เจ็ดมีนาคมนี้และนัดหมายทำสัญญาอีกครั้งหลังจากนั้นก็จะเริ่มทำงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะโดยค่าจ้างในอัตรารายวันค่ะวันละ สามร้อยสามสิบหก บาทเป็นจำนวน แปดสิบ วันด้วยกันแล้วก็ปฏิบัติงานในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นค่ะวันหยุดนักขัตฤกษ์สำหรับผู้ที่เคยทำงานในรอบก่อนยังคงสามารถสมัครเข้าร่วมงานโครงการจ้างงานในรอบที่สี่นี้ได้อีกด้วยค่ะพาไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันบ้างค่ะ
เป็นหลักเกณฑ์อยู่แล้วว่าคือเขาคือผู้ที่เคยลงทะเบียนไว้สำหรับการที่ว่างงานจากผลกระทบโควิด เขาเคยทำมาแล้วแล้วเขาก็อาจจะช่วงหนึ่งเขาอาจจะลาออกไป แต่เขากลับมาใหม่ว่าจะมาสมัครก็ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาต้องมาสมัครนะคะ ทีนี้หลัก หลักฐานนิดนึงที่เราต้องขอก็คือว่าเราจะดูในเรื่องของใบรับรองแพทย์ที่เขาจำเป็นจะต้องไปขอจาก สถานพยาบาลหรือคลินิก ในเรื่องของวัคซีนก็ดูจาก ดูจากแอปได้ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่มาตั้งแต่รอบแรกแล้วเขาก็ได้รับวัคซีน ถ้าใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเราก็ยังแนะนำให้เขาไปรับวัคซีนด้วยค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่ได้รับผลกระทบในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นก็คือมัคคุเทศก์นะคะ ด้านนายรัฐรอดประดิษฐ์ค่ะวัย ห้าสิบห้า ปี อดีตมัคคุเทศก์ค่ะที่เคยได้รายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ แปดร้อย บาท ก็ตั้งใจค่ะเดินทางมาสมัครประเภทของงานเพาะชำกล้าไม้ค่ะ แม้ไม่ใช่สิ่งที่ตนเองถนัดนะคะ แต่ว่าก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อที่จะมีรายได้จุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่ง ไปฟังเสียงของคุณรัฐรอดประดิษฐ์กันค่ะ
การมาทำตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะวิสัยทัศน์ทิวทัศน์ต่างๆก็จะสวยงามได้มีได้มีงานทำได้มีเงินเข้ามาหมุนเวียนถึงว่าจะไม่มากมายแต่ก็ช่วยได้แต่ละตำบลนะฮะเขาก็มีโครงการตรงนี้แต่ละเทศบาลผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ว่า กระจายรายได้ไปถึงคนรากหญ้าจริงๆตรงนี้จะถึงคนที่ว่าว่างงานจริงๆครับตรงนี้
ค่ะทั้งนี้นะคะหากพี่น้องประชาชนท่านใดที่สนใจสามารถค่ะสมัครได้ด้วยตนเองตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะที่สำนักปลัดชั้น สาม เทศบาลนครภูเก็ตเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ